สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันกับวิชาวิทยาศาสตร์ในชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ สเปซกับเวลา และแบบจำลองค่ะ นักเรียนคงจะงงๆใช่ไหมคะ ว่าอะไรสเปซกับสเปซและสเปซคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบกับคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลา นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ในภาพนี้มีกล่องกระดาษหนึ่งกล่อง และมีหนังสือ ยี่สิบ เล่ม คุณครูต้องการที่จะจัดหนังสือให้ลงไปอยู่ในกล่องนี้ แต่ว่าปัญหาของคุณครูก็คือ เมื่อนำหนังสือใส่ลงไปในกล่องนี้แล้วเนี่ย กล่องมันปิดไม่ได้ นั่นเป็นเพราะอะไรคะ เพราะอะไรเอ่ย ถ้านักเรียนยังไม่รู้ เราไปดูบทสนทนานี้กันค่ะ ในบทสนทนานี้จะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ ถ้านักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะ วันเสาร์ ข้าวตูกับข้าวตัง ช่วยแม่ทำความสะอาดบ้าน และจัดของให้เป็นระเบียบ ระหว่างที่กำลังคัดเลือกรองเท้า เพื่อจัดเก็บรองเท้าของทุกคนอยู่นั้น ข้าวตูเห็นว่าชั้นวางรองเท้ายังมีที่ว่าง หรือสเปซเพียงพอสำหรับขนาดหรือสเปซของรองเท้าคู่ใหญ่หนึ่งคู่ หรือคู่เล็กสองคู่จะครอบครองได้ ข้าวตูจึงเลือกนำรองเท้าของพ่อไปวาง เพราะข้าวตูและข้าวตังยังต้องสวมรองเท้าเพื่อเดินสำรวจรอบบ้านอีก เมื่อนำรองเท้าของพ่อไปวาง ก็พบว่าสามารถวางได้พอดี ข้าวตูพบว่าชั้นวางรองเท้าไม่มีที่ว่างเหลือพอสำหรับวางรองเท้าที่เหลืออีกหลายคู่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรองเท้าของข้าวตูและข้าวตังที่สวมไม่ได้แล้ว เพราะทั้งคู่โตขึ้น เท้าก็มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้ต้องเปลี่ยนรองเท้าให้ใหญ่ขึ้นไปด้วย เมื่อนักเรียนอ่านเนื้อหาในช่วงที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ คำถามมีอยู่ว่า ข้าวตูและข้าวตังช่วยคุณแม่ทำอะไร จำได้ไหมคะ อ่านแล้วสรุปแล้วข้าวตูและข้าวตังช่วยคุณแม่ทำอะไร ใช่แล้วค่ะ ข้าวตูและข้าวตังช่วยคุณแม่ จัดรองเท้านะคะ ในจัดรองเท้า บนชั้นวางรองเท้านั่นเองค่ะ คำถามอีกแล้วค่ะ คำถามในช่วงถามมาต่อไป ข้อที่หนึ่งถามว่า ที่ว่างบนชั้นรองเท้าที่สามารถนำรองเท้าไปวางได้ เรียกว่าอะไรคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ที่ว่างบนชั้นรองเท้าที่สามารถนำรองเท้าไปวางได้ เรียกว่าอะไรคะ จำได้ไหมคะ เรียกว่า สเปซ นั่นเองค่ะ สเปซ มันจะหมายถึงที่ว่างนะคะนักเรียน ข้อที่สองค่ะ จากเรื่องที่อ่าน สเปซ หมายถึงอะไรได้บ้าง อ่า เมื่อกี้เลยนะคะ สเปซ จะหมายถึง หนึ่ง ที่ว่างบนชั้นวางรองเท้า สอง หมายถึงขนาดของรองเท้านั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาต่อเนื้อหาในช่วงที่สองกันนะคะ เนื้อหาในช่วงที่สองมีอยู่ว่า การที่เข้าตูเลือกขนาดของรองเท้าที่ครอบครองพื้นที่พอดีกับพื้นที่ของชั้นวางรองเท้าที่ว่างอยู่ เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ และการที่เท้าของข้าวตูและข้าวตังมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา หลังจากช่วยแม่จัดของเสร็จ ข้าวตังก็เริ่มทำการบ้าน โดยชวนข้าวตูออกไปสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบบ้าน เพื่อนำไปเล่าให้เพื่อนฟัง เดี๋ยวผมจะวาดภาพแทนสิ่งต่างๆรอบบ้านไปให้เพื่อนดูด้วยดีไหมครับ ข้าวตังนำเสนอ ดีเลยจ้ะ แม่สนับสนุน ข้าวตังวาดสิ่งต่างๆตามที่สังเกตได้ลงบนกระดาษวาดเขียน ภาพวาดของผมไม่เหมือนของจริงเลยครับ ไม่เป็นไรจ้ะ ข้าวตูและข้าวตังรู้ไหมว่า ภาพสิ่งต่างๆรอบบ้านที่ข้าวตังวาดนี้เป็นแบบจำลอง เพราะเป็นสิ่งที่ใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แบบจำลองไม่จำเป็นต้องเหมือนจริงทุกอย่าง และแบบจำลองไม่ได้เป็นแค่ภาพวาดเท่านั้น แต่ยังเป็นรูปแบบอื่นๆได้อีก ข้าวตูสงสัยว่า สามารถทำแบบจำลองในรูปแบบใดได้อีกบ้าง และแบบจำลองมีประโยชน์อย่างไร เราจะไปช่วยข้าวตูหาคำตอบนี้กัน ไปค่ะ เราไปช่วยข้าวตูกัน คำถามค่ะ การกระทำใดของข้าวตูและข้าวตัง เป็นการใช้ทักษะกับการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ นั่นก็คือการที่ข้าวตูเลือกขนาดของรองเท้าให้พอดีกับที่ว่างบนชั้นวางรองเท้าค่ะ และความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา คืออะไรคะ จากเรื่องที่อ่าน จากภาพนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารองเท้าทั้งสามคู่นี้มีขนาดที่แตกต่างกัน เรียงจากคู่เล็กไปคู่ขนาดใหญ่และขนาดใหญ่ขึ้น นั่นหมายความว่าข้าวตูและข้าวตังมีการเจริญเติบโตมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ทำให้ขนาดของรองเท้าที่เคยใส่คู่เล็ก ก็ต้องเปลี่ยนตามขนาดของตัวตามการเจริญเติบโตไปด้วยนั่นเองค่ะ นักเรียนก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ยิ่งนักเรียนโตขึ้น เสื้อผ้ารองเท้าก็ต้องใส่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ถูกต้องไหมคะ อันนี้ค่ะ เราเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานั่นเอง แบบจำลองต้องเหมือนจริงทุกอย่างหรือไม่ ต้องเหมือนจริงทุกอย่างหรือไม่คะ ตอบก็คือไม่ต้องเหมือนจริงค่ะ เพราะว่าแบบจำลองนะคะ อ่ะ ไม่ใช่สิ กลับมานี่ก่อนเอ่อ ไม่ต้องเหมือนจริงทุกอย่างค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องทราบรายละเอียดว่าอันนี้คืออะไร คืออะไร คืออะไรนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเหมือนเป๊ะทุกอย่าง คำถามถัดไป แบบจำลองเป็นเพียงภาพวาดใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ แบบจำลองไม่ได้มีเพียงภาพวาดเท่านั้น แต่ยังมีรูปแบบอื่นๆอีก ซึ่งนักเรียนจะได้ศึกษาในสไลด์ถัดไปค่ะ อ่า สรุปคำสำคัญนะคะที่นักเรียนจะต้องทราบนะคะ ก็คือ คำว่า space นะคะ space จะหมายถึงที่ว่างหรือขนาด และอีกหนึ่งคำคือคำว่าแบบจำลอง แบบจำลองจะหมายถึงสิ่งที่ใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ อ่ะ คราวนี้เราไปดูวิดีโอนี้พร้อมๆกันนะคะ
จากการอ่านเรื่องนักเรียนแล้วก็อาวี่ได้รับความรู้เกี่ยวกับทักษะกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรู้ที่เราได้รับมีอะไรกันบ้างค่ะ กิจกรรมบางอย่างต้องอาศัยทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ ซึ่งเป็นการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของวัตถุกับพื้นที่ที่วัตถุนั้นจะเข้าไปครอบครองค่ะ ดังตัวอย่างที่เข้าตูเห็นว่าชั้นวางรองเท้ายังมีที่ว่างหรือสเปซเพียงพอสำหรับขนาดหรือสเปซของรองเท้าคู่ใหญ่หนึ่งคู่ การที่เข้าตูเลือกขนาดรองเท้าที่ครอบครองพื้นที่ได้พอดีกับพื้นที่ของชั้นวางรองเท้าที่ว่างอยู่ เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซค่ะ กิจกรรมบางอย่างต้องอาศัยทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะ ซึ่งเป็นการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดหรือพื้นที่ของสิ่งต่างๆเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ดังตัวอย่างที่เข้าตูพบว่าชั้นวางรองเท้าไม่มีที่ว่างเหลือพอสำหรับวางรองเท้าที่เหลืออีกหลายคู่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรองเท้าของเข้าตูและเข้าตังที่สวมไม่ได้แล้ว เพราะทั้งคู่โตขึ้น เท้าก็มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้ต้องเปลี่ยนรองเท้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้นไปด้วย การที่เท้าของเข้าตูและเข้าตังมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะ และแบบจำลองเป็นการสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนของวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆ และใช้สิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ เพื่อสื่อสารหรืออธิบายวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ค่ะ ดังตัวอย่างที่เข้าตังวาดภาพแทนสิ่งต่างๆรอบบ้านไปให้เพื่อนดู ถึงแม้ว่าภาพวาดจะไม่ค่อยเหมือนของจริง แต่สามารถเป็นสิ่งที่ใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิดีโอสรุปจากเรื่องที่อ่านค่ะ
จากการอ่าน
ทีนี้นะคะในกิจกรรมรู้หรือยังในแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบสี่ นะคะ ข้อที่หนึ่ง การอธิบายว่าขนาดของสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวลาผ่านไปจัดเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใด เราต้องตอบว่าเป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนขาช่วยกันตอบนะคะ เหตุการณ์ใดบ้างที่ข้าวตูและข้าวตังแสดงถึงทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ กิจกรรมอะไรคะ หรือเหตุการณ์อะไรเอ่ย นักเรียนจำได้ไหมคะ เฉลย การที่ข้าวตูเลือกรองเท้าให้พอดีกับพื้นที่ว่างบนชั้นวางรองเท้านั่นเองค่ะ และข้อที่สาม ภาพวาดจัดเป็นแบบจำลองได้เมื่อไร ภาพวาดจะสามารถจัดเป็นแบบจำลองได้ก็ต่อเมื่อมีการใช้ภาพวาดนั้นแทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เหมือนที่ข้าวตังวาดภาพสิ่งต่างๆที่อยู่รอบบ้านยังไงล่ะคะ เอาละค่ะ กิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรม สองจุดหนึ่ง ค่ะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซเป็นอย่างไร สิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนะคะ หนึ่ง กระดานตัวต่อค่ะ แล้วก็รูปร่างตัวต่อจำนวน เก้า ตัว เก้า ตัวนะคะ ไม่ใช่ เก้า ตัว เก้า ตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะลงแบบฝึกหัดให้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกิจการทำกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ
อุปกรณ์เหล่านี้ก็สามารถทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครูได้เลย แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร นักเรียนสามารถสังเกตการทำกิจกรรมจากวิดีโอนี้ และคิดตามไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกิจกรรมนี้กันค่ะ ครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ อ่านวิธีการทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไรสักครู่ ขณะที่อ่านก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะ
กิจกรรมทำอย่างไร หนึ่ง นักเรียนจะต้องหาพื้นที่ของกระดาน โดยการนับจำนวนช่องของกระดานค่ะ บันทึกผล สอง นักเรียนจะต้องจำแนกตัวต่อโดยใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์ และหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครอง โดยนับจำนวนช่องของตัวต่อรูปร่างนั้นๆ บันทึกผล สาม เลือกตัวต่อมาวางลงบนกระดานทีละชิ้นไปเรื่อยๆ จนเต็มพื้นที่ของกระดาน บันทึกผลโดยการวาดรูป สี่ ร่วมกันอภิปรายว่าลักษณะของตัวต่อที่จะนำไปวาง และพื้นที่ของกระดานมีความสัมพันธ์อย่างไร นักเรียนคะ กิจกรรมนี้นักเรียนจะต้องบันทึก ผลนะคะ ลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนต้องตั้งใจดูและบันทึกผลไปพร้อมๆกับวิดีโอนี้นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปชมวิดีโอนี้ต่อกันเลยค่ะ
นักเรียนอ่านวิธีการทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันเกี่ยวกับวิธีการทำกิจกรรม ครูอยากให้นักเรียนแล้วก็เอาอี้ลองตอบคำถามไปพร้อมกับคุณครูค่ะ คำถามข้อแรก ในขั้นตอนการทำกิจกรรมข้อที่หนึ่ง เราจะหาพื้นที่บนกระดานได้อย่างไรคะ นักเรียนลองหาคำตอบดูค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะหาพื้นที่บนกระดานได้โดยการนับจำนวนช่องบนกระดานนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ในขั้นตอนการทำกิจกรรมข้อที่สอง เราต้องจำแนกตัวต่อโดยใช้อะไรเป็นเกณฑ์คะ นักเรียนลองตอบคำถามดูค่ะ ใช่แล้วค่ะ ในการจำแนกตัวต่อ เราใช้เกณฑ์รูปร่างค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ในการหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครอง ต้องทำอย่างไรคะ เดี๋ยวเราให้อาวี่ตอบคำถามกันดูค่ะ
ในการหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครอง อาวีจะนับจำนวนช่องของตัวต่อรูปร่างนั้นๆครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่ และเมื่อนักเรียนหาพื้นที่บนกระดาน และหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครองกันเสร็จแล้ว นักเรียนต้องเลือกตัวต่อทีละชิ้น มาวางลงบนกระดานไปเรื่อยๆจนเต็มพื้นที่ของกระดานกันค่ะ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนจะต้องอภิปรายนะคะว่า ลักษณะของตัวต่อที่นำมาวางลงบนกระดาน และพื้นที่ของกระดานมีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ ขณะที่ดูวิดีโอนักเรียนก็สามารถบันทึกผลการทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครูได้เลย ตอนนี้ครูคิดว่านักเรียนแล้วก็อาวี่พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้นักเรียนแล้วก็อาวี่มานับจำนวนช่องบนกระดานไปทีละช่องไปพร้อมกับครูกันเลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการนับจำนวนช่องบนกระดานด้วยตนเอง อาจกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน แล้วมานับจำนวนช่องของกระดานได้จากหน้าจอได้เลยค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่นับจำนวนช่องของกระดานกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันสักนิดค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่นับจำนวนช่องบนกระดานได้ทั้งหมดกี่ช่องคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบดูค่ะ
อืม นับช่องบนกระดานได้ทั้งหมด สามสิบหก ช่องครับ
เก่งมากเลยค่ะอาวี่ ต่อไปเรามาจำแนกตัวต่อโดยใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์กันค่ะ นักเรียนจำแนกตัวต่อโดยใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์ได้กี่กลุ่มคะ อาวี่ตอบได้ไหมคะ
อาวี่จำแนกตัวต่อได้สามกลุ่มครับ ใช้เกณฑ์รูปร่างในการจำแนกครับ
เก่งมากเลยค่ะอาวี่ ต่อไปเรามาหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครอง โดยใช้วิธีการนับจำนวนช่องของตัวต่อรูปร่างนั้นๆค่ะ ซึ่งนักเรียนแล้วก็อาวีสามารถนับพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะนับด้วยตนเองอาจกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน และนับจำนวนช่องของตัวต่อแต่ละรูปร่างได้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่นับจำนวนช่องที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครองกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามกันสักนิดค่ะ จำนวนช่องของตัวต่อแต่ละรูปร่างมีจำนวนกี่ช่องคะ
ตัวต่อแต่ละรูปร่างมีจำนวนสี่ช่องครับ
นักเรียนคะ นักเรียนจะต้องบันทึกผลตามพี่อาวี่และคุณครูเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
เก่งมากค่ะ เราทราบแล้วนะคะว่าจำนวนช่องของตัวต่อแต่ละรูปร่างมีจำนวนช่องที่เท่ากัน นั่นคือมีจำนวนสี่ช่องเท่ากันค่ะ เอ แสดงว่าตัวต่อทั้งสามรูปร่างมีสเปซเท่ากันไหมคะ นักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวต่อทั้งสามรูปร่างมีสเปซเท่ากัน เพราะมีจำนวนช่องหรือพื้นที่เท่ากันค่ะ ต่อไปเรามาเลือกตัวต่อมาวางลงบนกระดานจนเต็มพื้นที่ของกระดานกันค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนมีกระดานแล้วก็ตัวต่ออยู่ที่ตนเอง ก็สามารถทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูได้เลย ซึ่งขณะที่ทำกิจกรรมก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็กดวิดีโอเล่นต่อค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีกระดานแล้วก็ไม่มีตัวต่อไม่เป็นไรค่ะ สามารถสังเกตการทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูได้เลย ซึ่งจากวิดีโอนี้จะเป็นการวางตัวต่อลงบนกระดานของครูแล้วก็ของอาวี่ค่ะ
เมื่อนักเรียนต่อตัวต่อแต่ละตัวลงบนกระดานนะคะ ก็จะได้เป็นทั้งแบบสองภาพนี้เลยค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวต่อและช่องของกระดานมีความพอดีกันใช่ไหมคะ ไม่เหลือพื้นที่เลยนะคะ พอดีมากๆเลย นักเรียนจะต้อง วาดภาพและระบายสีเป็นผลการบันทึกกิจกรรมในวันนี้ลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ โดยวิธีการก็คือให้นักเรียนเลือกใช้สีทั้งหมด สาม สีค่ะ อาจจะเป็นสีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองค่ะ แล้วก็กำหนดให้ถ้าเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยม ก็ต้องระบายสีเดียวกัน ถ้าเป็นรูปตัว L ก็ต้องระบายสีเดียวกัน เหมือนกับตัวอย่างนี้เลยค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ในกิจกรรมรู้หรือยังนะคะ ซึ่งคุ้นๆว่าเราจะเคยตอบพร้อมๆกันจากวิดีโอนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะคะ อันที่สองค่ะ ให้ทำกิจกรรม สองจุดหนึ่ง ซึ่งก็คือกิจกรรมต่อตัวต่อนั่นเองค่ะ ตอบมาเลยนะคะ กระดานมีพื้นที่ทั้งหมดกี่ช่องเขียนลงไป เหมือนจะช่วยกันทำแล้วในวิดีโอใช่ไหมคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย